มาแล้วมาแล้ว แม่งกว่าจะมา
สุดๆเลย
มาอีกตาหนึ่งไปละ
นั่งจนตูดเปียก
โอ้โหมาถึงก็ยิงกันเลย
เพื่อนสัตว์
Get ready, we're about to move.
ไปขวามาว่ะ
耶，对面这么猛！
对面真的好猛啊！
Next hard point, let's go. Hard point secure.
อ๋อยี่สนาม
一般都是我压着别人打。
Enemy's got the hard point. Hard point contested. Hard point secure.
ไม่ตายเว้ยตายแน่เพื่อน โอ้ย เข้าเข้าตาย โอ้ลูกซอง โดนลูกซองอัด
Hard point contested. Enemy's got the hard point.
ที่มันขึ้นสโคปช้าอย่างวะ
Location secure. Hard point contested. Enemy cluster strike incoming. Next hard point, let's go.
อยากเดือดเลย
改了什么东西吗？打不死人了呢？
好啊，他们队火力好猛。
Ten seconds, get ready to move.
ที่มันเดือดจังวะตาเนี่ย
<laughs> นี่ยังเดือดเลย
Care package. Enemy personal radar online.
ทีมโคตรเดือด
แอบ
ไอ้ที่เดือดจริง ที่เพิ่งเล่นไปแป๊บเดียวเพื่อนแม่งสิบกว่าคิวแล้ว
Hard point lost.
กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ เฮ้ยยิงพวกกันเอง
ทีมมันเดือดจัดอ่ะแม่งเดินยิงอยู่เดียว เฮ้ย ตี
เฮ้ยหลังว่ะ เราลูกซองมาว่ะ
U A V is out of fuel. Returning to resupply.
ลูกหมด
有点猛。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ก่อน ยู เอ วี
Ten seconds, get ready to move.
Predator
Go.
Enemies got the hard point.
โอ้ย
Go, get to the next one.
เอ้ยมันมาบ้านเราแล้ว ไอ้ capture อะ
Location secured.
我操！
真的好猛！
所有人都往边点冲噻，在在在干干屌啊！
พี่แม่งยิงโคตรยากเลย แม่งยิงกันเดือด
好，四个，好四个。
ลูกหมด
พี่ข้างหลัง ข้างหลังพี่ข้างหลังลูก
โอ้โห
เฮ้ยหลังเข้า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนที่แล้ว
เอ้ยเหี้ยทำไมทีมมันเยอะจังวะ
โอ้โหตายตายตายสองตายสอง อ้าตกไปทันโอ้โหลูกสอง
เอ้ย
เอ๊ะเราจะเลยแล้วเนี่ย ไอ้ตั้งตัวกันระเบิดให้แล้ว
โอ้โหแม่งโคตรเยอะอะ
อย่างเดือด
ตายเหี้ยนี่แม่งยิงอย่างเดียวเลย
ได้แต่กันไว้อย่างเดียวอะตอนเนี้ย โหยิงไม่ทัน อย่างดอยเลย
他没有坦克过来了。
ฮะ
Enemy's taken the hard.
เฮ้ยหลังหลังหลัง
มีคนมีเด็กเกียร์ขับรถป่ะพี่
<laughs> ตายตายตัวหลังตายสองตัว
哦，我们坦克。
แต่พี่ได้ยินเสียงรถนะ
<laughs> มีเด็กแว้นว่ะ อืม
爽！
Enemy U A V overhead. Get ready.
โอ้โห
มีเด็กแว้นมีเด็กแว้น
ผมยิงตามไม่ทันแล้วเนี่ย
这坦克好玩。 <laughs>
你召唤个坦克吗？
啊！
อ้าวตายก่อน
Enemy personal radar online.
ไปไปยึดไปยึด
你召唤一个坦克吗？
Missile go for launch.
我没有坦克，
โอ้ย โอ้ยไม่โดน
等级不够。
连杀上去就可以有了。
Location secure.
ไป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 ยึดไปยึด
我好像没有送连杀的坦克。
Predator แป๊บ ยังเดือด
ขวาเข้าขวาเข้าพี่รถเหลืองรถเหลือง
ไปสองตัว
Enemy.
ไอ้เดินกันเป็นเพื่อนเลย ไหนวะ
U A V is out.
อ่าตาย
Hardpoint contested. We've taken the hard point.
อ้อมอ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่า ตึกมันเยอะ
来换点防御。
Contested.
โอ้ย
U A V, cruise missile go for launch. Hardpoint contested.
เปิดตะกลางห้างเลยเฮือ
我操我操，真的有一个。
โอ้โห
ไป Predator อีกรอบ
ไอ้เหี้ยหน้าฐานเราพี่หน้าฐานเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Predator ให้ป่ะ น่าจะได้สักสองตัว เรียบร้อย สองตัว Good night
We control the hard point.
โอ้โหเยอะจังวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกำลังโหลดกระสุนอยู่แม่
หืมกูไม่ได้ฆ่าหรือไงวะ โอ้ยโอ้ยโดนแฟดโดนสตัน ไปวิ่งกลางห้าง
夺取夺取。
ใครมันจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อมขวานะ
Get ready. We're about to move. Enemy at the Next hard point. Let's go.
อ๋อ
Enemy taking the hard point. Hard point contested.
โอ้โหเฮีย พี่สิบหกคิวยังอยู่ที่สุดท้ายอ่ะคิดดูดิ
You're losing. Turn it around.
จะครบแล้วจะครบแล้ว
ไอ้ระเบิดโอ้โหเกือบตายดีนะมี
โอ้โห
อี โอ ดี
พี่เกือบ ผมตาย
<laughs>
U A V ready for deployment. Hard point contested.
โอ้ย
Hardpoint contested.
เยอะจังเลย ไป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  เดี๋ยววางกันระเบิดให้ อืมแม่งอย่างนัวเลย เอา
Hardpoint.
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเหี้ยหาไม่เจอ ออกมาแม่งมาเป็นฝูงเลย
Is out of fuel.
อ้าว
Allied cruise missile away.
ไอเด็กแว้นเด็กแว้น อืม อย่างเอาเรื่องเลย อยู่นี่แหละไม่ไปไหนละ โอ้โห บ้านผลิตลูกกระสุน มีเด็กแว้นว่ะ โอ้ยลูกซอง อ้าว เย่เย่
ไวจัดอ่ะ ไอ้เหี้ยยิงอย่างเดียวเลย
โอ้โหสี่สิบตัว ไป พักผ่อน